สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ มารีวิวสินค้ากันนะครับสำหรับร้านเครอปอะไหล่รถยนต์ของเรา ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลูกหมากรถยนต์นะครับ หรือว่า suspension part นะครับ จะเป็นแบรนด์ของแบรนด์ไทยครับ เป็นตองสามนะครับ ซึ่งทุกๆท่านเนี่ยก็คงจะได้ยินกันนะครับ ก็ทางเราเนี่ยก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ ซึ่งมีครอบคลุมหลายๆรุ่นมากๆนะครับ เราก็มาดูสินค้ากันจริงๆกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับ รถยนต์นะครับ รุ่นตัว Ford นะครับ Ranger T6 เป็นตัวเตี้ยนะครับ ขับ 2 ล้อ ก็ภายในชุดก็จะประกอบไปด้วยตัวลูกหมากนะครับ ตัวปีกนกนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับผม แล้วก็ คันชัก กันโคลงหน้า แล้วก็ตัวลูกหมากแหลกนะครับ ซึ่ง ภายในเครือของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีตอง3กับ CJ นะครับ ซึ่งคุณภาพเนี่ย ก็ถือได้ว่า มีคุณภาพที่ดีในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับแบรนด์ไทย แล้วก็มีการรับประกันให้ทั้งหมด 6 เดือนนะครับ หรือว่า 10,000 โลเนี่ย หากใครนะครับที่สนใจสินค้าก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับร้านของเราก็มีบริการหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ ตั้งแต่รถ เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปรถ truck ก็มีนะครับ หรือว่าแทรกเตอร์เนี่ยก็ เราก็มีอยู่หลากหลาย part number มากๆสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณครับ